บ้างครับพี่เชิญเลยครับ
เดี๋ยวขอสไลด์ด้วยแล้วกันนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นสัก ผมว่าใน สิบ ปีมานี้นะครับที่เรามีการสื่อสารเพื่อความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่านะครับเนื่องจาก Happy Workplace เป็น Core Value ของเรา เราต้องการโปรโมทเรื่อง Diversity ให้เขารู้สึกว่าเขามีพื้นที่ปลอดภัยในการที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่งั้นตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีความ ยากลำบากนิดนึง เราต้องโปรโมทจากเพศหญิงก่อนให้เห็นความแตกต่างเริ่มจากมีความมีเพศหญิงมากขึ้นในระดับผู้บริหารนะครับ พอเริ่มจากตรงนั้นได้เพราะว่าสมัยนั้นเขาพูด LGBT เนี่ย แอล จี ที่แอร์หรือเปล่า หรือ
เออไอ้คำนี้เรามารู้จักกันเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้นะฮะ
ตู้เย็นหรืออะไรอย่างนี้ <laughs> อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมว่า LGBT พอพูดปุ๊บทุกคน get ละ จาก survey ที่เราทำเมื่อช่วงเนี่ย weekend เนี่ยก็มีพนักงานถึงกว่า สามพัน คนนะทั้ง บี เจ ซี Big C ตอบมาว่าเขาเปิดเผยตัวตนว่าเขาเป็น LGBT นะครับ มากกว่าเป็นหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอันก็เป็นอะไรที่ช่วงแรกๆก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าช่วงตอนนี้เนี่ยผมว่าไม่ไม่ยากละ แล้วเราก็นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินสไลด์ไปข้างหน้านะครับ
อ่า
อ่ะอันเนี้ยเราเลยเขียนเป็นกฎที่ชัดขึ้นเมื่ออันนี้ปี หกสาม นะครับ หกสี่ นะครับ ใช่ไหมครับ
ผมก็
หกสี่ ครับก็คือสามปีมาแล้วนะครับ
ผมก็ตายาวแล้วมองไม่เห็น
เราประกาศให้ ให้ให้ให้ชัดเจนนะครับ คือไม่ต้องชัดเตาปูนแล้วนะฮะเราชัดที่ บี เจ ซี นี่เลยนะครับ ไม่ต้องชัดเตาปูนแล้วนะครับ <laughs> เพราะชัดที่ บี เจ ซี นะครับ ทุกคนก็มั่นใจแล้วครับว่าอ่ะนโยบายในเรื่องของ การบริหารความหลากหลาย และการไม่เลือกปฏิบัติเนี่ยเรามีความชัดเจน ทุกคนพร้อมทำได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะเราชัดเจนละ เราจึงกล้าประกาศนโยบายนี้ออกมานะครับ จนเมื่อปีที่แล้วนี่เองในปี สองห้าหกหก เนี่ย เราได้รับรางวัลจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ว่าเราเป็นองค์กรต้นแบบด้านมนุษยชน ระดับดีเด่นสูงสุดเลยนะครับ ระดับองค์กรใหญ่ระดับประเทศด้วยนะครับนั้นจึงเป็นตัวที่น่าจะทำให้เรามั่นใจนะครับ ว่าเรามาถูกทางละ การเริ่มต้นยากครับ แต่พอเราขึ้น windsurf ไปแล้วมันก็ไปเลยครับทีนี้ไปได้ไกลและไปได้เร็วด้วยนั้นเราก็ยังมั่นใจอยู่ว่าสิ่งที่เป็นเรื่องของ gender diversity ของเราที่เราให้ value เรื่องนี้ไว้เนี่ยน่าจะขับเคลื่อนองค์กรเราไปได้ดีต่อไป ก็อยากให้กำลังใจทุกๆองค์กรที่ยังไม่ได้ทำนะครับผมว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องมานะครับ แล้วมันมานานแล้วถ้าเราพูดที่ บี เจ ซี เราก็หลักสิบปีมาแล้วนะครับอันก็อยากให้ช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยนะครับครับ
ครับการตัดสินใจประกาศข้างในก็อย่างหนึ่งนะครับแต่การจัด กรณีงานแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่น่าจะสร้างแรงกระเพื่อมได้ด้วยนะครับเรา มีกระบวนการในการคิดอย่างไรจึงจะมาจัดงานในวันนี้เพื่อเป็นการช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้คนที่อยู่ในระบบนิเวศทั้งหมดได้เข้าใจสิ่งนี้ครับ
ครับแน่นอนครับเนื่องจากเป็นเรื่องของระดับนโยบายฉะนั้นเราก็จะมีการรับฟังความคิดเห็นจากพนักงาน แล้วเราก็จะขมวดรวมมาที่ฝ่าย เอช อาร์ เรานะครับ แล้วก็นำเรื่องเข้าไปในเราเรียกว่า Management Board หรือคณะจัดการของเรานะครับ แล้วโชคดีอย่างหนึ่งคือเรามีหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของ Sustainability ด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของ ดี เจ เอส ไอ ด้วยฉะนั้นเรื่องที่เราดำเนินการเหล่านี้มันสอดคล้องสอดประสานกันพอดี เราทำทีเดียวเราได้ถึง สองสาม รางวัลเลยในเรื่องเดียวกัน ได้ทั้งรางวัลในเรื่องของ องค์กรดีเด่นระดับโลกได้อันดับหนึ่ง top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ดี เจ เอส ไอ ของดาวโจนส์ Index นะครับ เราได้รางวัลทั้งจากตลาดหลักทรัพย์เองนะครับ ทั้งจาก องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนที่ว่านะครับท่านการขับเคลื่อนก็อย่างที่เรียนเราต้องรวบรวมความคิดเห็นจากทุกภาคฝ่ายในองค์กรของเรานำไปสู่ระดับ Management แล้วก็เรื่องของ Sustainability ก็จะมา support นะครับ ให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ การให้ความ ให้ค่านิยมในเรื่องของความหลากหลายเนี่ยมันจะส่งเสริมเรื่องความยั่งยืน องค์กรก็จะเติบโตยั่งยืนได้ด้วยนะครับ
นะครับ ในช่วงนี้เราฟังกันอยู่ท่านใดมีคำถามท่านสามารถที่จะเขียนคำถามท่านขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปรับคำถามของท่านแล้วก็จะหยิบขึ้นมาเพื่อที่จะพูดคุยกันในช่วงตอนปลายด้วยนะครับผมกลับมาที่ทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยกันบ้างครับว่า